น่ารักเก่งมาก อันนี้เป็นตัวอย่างข้อที่สองถามว่า พ่อของบุญชวนชื่ออะไรครับ พ่อชื่ออะไรครับ โส นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสามารถออกข้อสอบได้อย่างน้อย10ข้อนะครับ นะอันนี้ก็ฝากชื่อจริงก็คือบุญชวนนะครับพ่อจะตั้งชื่อแบบ ไทยแท้นะครับไม่ต้องแปล และก็ชื่อเล่นชื่อ ชวน ตำแหน่งที่ได้เมื่อปี 31 มกราคม 2545 นี่คือตำแหน่งผศ.นะครับ ผัวสุชาดาครับผศ.บุญชวนดาทุมมาตรงกับวันอันนี้เป็นวันแต่งงานนะครับ เป็นวันอภิเษกสมรส ตรงกับวันที่ คุณพ่อโส ท่านมรณภาพนะครับ คุณพ่อนี่บวชเป็นพระเป็นเจ้าอาวาสถึงขั้นเป็นเจ้าอาวาสหลังจากที่ผมได้บรรจุเป็นครูท่านดีใจท่านก็เลย ขอลูกๆทุกคนให้พ่อได้บวช นะครับก็เลยอนุญาตลูกๆก็อนุญาตให้พ่อบวช <laughs> โอ้ท่านขอจริงๆนะครับแต่ก็ร้องไห้นะครับเสียดายแต่เราก็อนุโมทนาสาธุสุดท้ายพ่อก็ถึงขั้นสุดท้ายก็คือถึงเป็นเจ้าอาวาสนะครับ อันนี้ที่ไปที่มานะครับขอบคุณมากครับแนะนำตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ ดำเนินรายการต่อ ถ้าไม่ดำเนินรายการต่อถ้าช้าไปนิดนึงนะครับ ไหมไทยใจตะวันเพลง วันที่รอคอยครับที่เราได้มาเจอกัน
เอาเลยค่ะพี่ ฟังพี่จะรู้สึกว่าชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย ให้พี่ชวนเลยค่ะ
ชวน ชื่อพี่ชวนนะ เกิดปีเดียวกันกับพวกเราเรียกรุ่นเดียวกันก็ได้เพราะเราปีขานเหมือนกันแต่คนละรอบนะครับ ปีขานไหมพวกเราปีขานไหมครับ ปีขานนี่ก็ปีขานแต่2505ห่างกัน12ปีอันนี้2517ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับปีขานเหมือนกันนะครับ เวลาทะเลาะกันก็จะประมาณ นี้นะครับ วันที่รอคอยของไหมไทย ไหมไทยมาแล้ว วันที่รอคอย ไหมไทยมีไหม นี่ enter ดีใจครับดีใจ เชิญร่วมสนุกนะครับจวด ขอนแก่นแดนหมอลำมาแล้วขอนแก่นสารคาม ไหมไทยมาแล้ว หลับเถิดที่รักที่รักให้เจ้าฝันดี ฝันถึงคนนี้ที่รักเจ้ายิ่งกว่าใครฝันว่าเธอมีฉันนั้นอยู่ข้างกายคอยปลอบใจปลอบขวัญวันเจ้าเมื่อ หลับสักคืน ขึ้นมาหน้าตาสดใส กำลังใจจากคนไกลส่งมาให้เธอเพลงเพลงนี้คือเพลงแทนใจนะ มอบแด่เธอ ให้ฟังจากคนแดนไกล คิดถึงอยู่ คิดถึงเธออยู่เสมอ ใจมันเพ้อ เหน็บหนาวลงไปข้างในกลัวคนรักคนดีเจ้าจะเปลี่ยนไปหากฟังเพลงนี้เมื่อใดอย่าเปลี่ยนใจเลยนะคนดี ว่า ฝากคำว่ารักรักรักมากับสายลม ให้เอวกลมยังนึกยังคิดถึงพี่คนห่วงหา อาวรณ์เจ้ายิ่งชีวิตไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนจะไม่ลืมนาง เหตุต้องจากต้องพรากมาไกลแสนไกล ด้วยจำใจพระจนขัดสนสตางค์ต้องดิ้นรนขนควายไปทุกทางต้องเก็บต้องออมเพื่อนางเพื่อรักที่เฝ้ารอคอย คอยพี่หน่อยคอยหน่อยเถอะแม่ตาหวานทรมานเพียงได้ยินเพลงเธอคอยฟังเพลงนี้ส่งใจมาให้เลือกลอยไม่นานวันที่รอคอยจะกลับมาอย่าใจคนดี ฝากคำว่ารักรักรักมากับสายลม ให้เอวกลมยังนึกยังคิดถึงพี่ คนห่วงหา อาวรณ์เจ้ายิ่งชีวีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนจะไม่ลืมนางเหตุต้องจากต้องพรากมาไกลแสนไกลด้วยจำใจพระจนขัดสนสตางค์ต้อง ดิ้นรนขวนขวายไปทุกทางต้องเก็บประคองเพื่อนนะเพื่อฟ้าที่เรารอคอย คอยพี่หน่อยคอยหน่อยเธอแม่ตาหวานทรมานเพียงได้เพลงโทษโอยฟังเพลงนี้ส่งใจมาให้เลือกลอยไม่นานวันที่รอคอยจะกลับมายามใจคนดี ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจที่มอบให้ด้านหน้าเวทีนะครับ กราบวันทาธูปเทียนบูชาขอบารมี กราบลงสักคุณพ่อดีพ่อจงคุ้มครองช่วยดลบันดาลให้สุขสดใสพ้นภัยทั้งพ้องเรื่องลือชื่อเสียงดังก้องไม่เป็นสองหรือเป็นรองใครจากหนุ่มลุ่มลำน้ำโขงยังขัดสนดิ้นรนมุ่งมา ลำบากหนักหนาขอบุญญาหลวงพ่อพระไสยปล่อยไปมาลัยพรพเนจรจากบ้านมาไกลวันนี้พ่อจงอวยชัยให้หนุ่มหนองคายนั้นจงเจริญ โอ้ยนอนางหนีจากบ้านไปให้ปนาหันหน้ามาเสียงมาขายเสียงที่เร่ไปลองลำก่อนก่อนแฟนย้ำยังแขนนางอาระบบตกระกำลำเข้มบ่เห็นรังแกแรงวังละไพ่บ้างปากปอยลูกยังคอยป่าและมีบ่อสิ่งยังสู่บ่อเสาวัดพ่อเจ้าให้สูงส่งสว่างให้โด่งดังแฟนเพจเพียงต่างน้ำเอิญ สมองทรงฤทธิ์ที่สถิตมิ่งเมืองหนองคาย ธูปเทียนมาลัยลูกวันไหวอย่าได้แช่เชือนมนต์ขลังพ่อยังประเสริฐสุดเลอเลิศผู้คนเลืองความดีพอสีคู่เมืองน้ำกระดื่มดังไกลไม่เบา หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยใกล้ไกลก็ลือ เป็นที่ยึดถือศูนย์รวมใจสองฝั่งไทยลาวผู้ประมุขฝั่งโขงเมืองหนองคายไม่เคยซบเซาวันนี้เห็นทีวอนเจ้าช่วยนำทางลูกชาวด้วยเถิด โอ้ยนอนางความหวังที่ตั้งใจยังมีความดียังอยู่บุญพลามีจริงจงรู้คุณขันเด้อนะ อุปาปีนี้สร้าง ฝากผลงานชุดใหม่ยังสดใสเสียงอีสานหนุ่มน้อยคอยเก่าดอกแยงว่าให้แรงแห้งทรงศรัทธาให้ใสดังไก่พอผาใสน้ำลูก พอผาใส สุขธรรม ขอบคุณครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อาหารเช้าพรุ่งนี้นะคะ เริ่มเวลา 7:30 นะคะถึง 10 โมงตรงจุดด้านหน้าที่เรารับเสื้อกันนะคะค่ะ สำหรับ ก็ยังว่าอยู่หน่อยจริงๆอยากถ่ายรูปรวมแต่ดูเหมือนเพื่อนหายอ่ะเนี่ยอยากถ่ายตรงเนี้ย เพื่อนไปห้องน้ำเดี๋ยวเรารอเพื่อนเนาะแล้วถ้าพร้อมเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปรวมรูปหนึ่งนะตรงนี้ด้วยเสื้อด้วยเสื้อจ๋า อะไรนะคะหน่อย พรุ่งนี้ให้ใส่เสื้อตัวนี้เหรอหรือยังไง รูปรวมก็ถ่ายนี่ไงเสื้อตัวเนี้ยก็ถ่ายนี่เลยดีไหมเนี่ยในห้องเนี่ยเนาะส่วนพรุ่งนี้ จะได้ไม่ได้ใส่เสื้อนี้แล้วถูกไหม ใช่ค่ะใช่แต่ก็รอเพื่อนไงติ๊ก ใช่ใช่เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวรอเพื่อน อีกนิดนึงเนาะเพื่อนน่าจะไปเข้าห้องน้ำนะคะตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วกรุณาอย่าเพิ่งไปไหนค่ะขอถ่ายรูปนิดนึง ยังไงจ๊ะ จะเดินได้ค่ะหน่อยเดินในห้องนี้นะคะอย่าเดินออกนอกประตูค่ะเดินได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนออกมาครบเราก็จะได้ถ่ายรูปนะคะ เอ๊ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูที่นั่งไม่ตอนที่เราเริ่มเหมือนมันนั่งเต็มไงแล้วตอนนี้ขาดใครอ่ะ อยู่ในห้องน้ำนะอยู่ในห้องน้ำ ขาดพี่ติ๋วเนี่ยเห็นไหมพี่ติ๋วโทรมา อ๋อพี่ติ๋วอยู่นี่อ๋อ อ่ะ ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวรอในห้องน้ำนิดนึงนะคะได้ค่ะ รอแก้มด้วยรอแก้มด้วยขอบคุณค่ะค่ะไปเข้าห้องน้ำกันอยู่ อ๋อเอาถ่ายทีละจังหวัดก่อนจังหวัดไหนพร้อมเชิญค่ะอย่างนั้นใช่ไหม ทีละจังหวัดก่อนนะ จังหวัด แอนแกมาคนเดียวแกพร้อมมากเลย พร้อมไม่อะไรนะปทุมพร้อมค่ะหนึ่งคน เอาสิมาสิไปไปไปแอนไป ไปยืนเร็ว ค่ะจังหวัดนนท์ค่ะสองคนมาก่อนเลยนะคะ จังหวัดนนท์ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ทีละจังหวัดก่อนเนาะแล้วรวมภาพใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ จังหวัดไหนพร้อมคะเชิญเลยค่ะอยุธยาพร้อมไหม ยังไม่พร้อมโคราชพร้อมไหมคะ สีเกตสีเกตมาเลยค่ะสีเกตพร้อม สีเกตมาสาม
ฉันก็ว่าฉันจำฉันไม่ได้เหมือนกันแหละ สับสนเลยใช่กูหรือเปล่า
มาเลยค่ะจังหวัดไหนพร้อมเชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ อะไรนะคะต้อง
ไปดูไปหาตัวเองให้เจอ
หาสิคะหา คุณจะซื้อตัวเองได้ไหมล่ะจอย
ฉันฟังกัน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนจับไม่ อ้าวหนึ่งสองสาม จังหวัดต่อไปเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เอามาสองคน
แกมั่วแกอย่ามั่วแก
ยืนกี่ที่กี่ที่ก็จับ
เจ๊กินข้าวหลามไหมเจ๊มีปัญหากับน้องเจ๊กินข้าวหลามไหม
อ่ะยืนตรงนี้แหละนะคนต่อไปเข้าเลยพี่ชวนหนูบังหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ไปเองมันเองเล่นพ่อแล้วเนี่ย มันบอกพ่ออยู่ใกล้นักอาหารมันเล่นพ่อแล้ว นี่ นี่ยายหน้าใหญ่อยู่นี่ยายหน้าใหญ่อยู่นี่หน้าโคตรใหญ่ ข้าวหลามมาแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามไอ้ลูกจาน
เก็บหมดไม่เห็นใหญ่มากเลยอ่ะ เดินมานั่งเดินหน้ามาอีกหน้ามาอีก
โอเค
ชอบท่าจากกล้องอ่ะ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีค่ะลพบุรีบ้านแกเร็วลพบุรีบ้านแก เอาข้าวหลามไหม พี่เล็กกับอุ้มอย่าลืมจังหวัดตัวเองนะคะ ลพบุรีอะค่ะลพบุรีอะ ห่วงกล้องหลังห้องนะคะห่วงกล้องหลังห้องเอ้าหาตัวเองกันให้เจอเฮ้ยชี้รูปกันนิดนึงพวกแกก็ได้ โอ้โหยืนสวยเอาซิเอาซิ สวยกันไป นานๆมาครบสวยกันไป เออยิ้มเข้ายิ้มเข้าอ้าวโอ้โหกล้องส่วนตัวก็มา กล้องส่วนตัวก็มา จ้างมาแพง จ่ายค่าแรงพี่ต่อด้วยข้ามจังหวัด ข้ามจังหวัดจ่ายค่าแรงพี่ต่อด้วย
รวมค่ะรวมค่ะเชิญเลยค่ะ
รวมรุ่นค่ะรวมรุ่น
รวมรุ่นนะ
เชิญค่ะเชิญเชิญเชิญ
ใครขาดีก็ย่อย่อยกยกมาใครขาไม่ดี
ผู้ใดเข่ายืนข้างหลัง
ตัวสูงยืนหลังเลย
อย่ายอมไว้ไต่นั่งหน้าไว้ยอม
ค่ะเข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
ไม่ใช่เราอะตัวเตี้ยนั่งหลังไม่ได้ เอายังมึงนี้นี่ไต่เลย อ่ะ
ได้เป็นแถวนะเอาตาม
ลงไปเลยดีกว่าเขาบอกลงไปเลยดีกว่า
เออ
เขาบอกว่าลงไปเลยดีกว่านั่งหน้ากันไป
อ่า
ไอพิธีกรมานี่เร็วๆ มาเร็ว เอายัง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  นั่งไปลงนั่งไปเลย เอายัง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 เพื่อนเอายังยัง อ่ะ14กล้องไหนก็ช่างยิ้มไปก่อน14พี่ต่อระวังขากล้องค่ะ ดอกไม้บานยังไงวะ เฮ้ยเขาบานกันอยู่แก
ตอนนี้นะ 1
บานอยู่บานอยู่
2
บานแล้วค่ะ
3บานต่อไป
บานต่อไปอะไรวะ ไอ้หยิกแก้มหยิกแก้มเพื่อนหยิกแก้มหยิกแก้มหยิกแก้ม
โอ้ย
ไอ้แก้มอยู่ไหนวะหยิกแก้มมันอยู่ไหนวะ หยิกไอ้แก้มหยิกไอ้แก้ม พี่ต่อไม่ถ่ายเลยบอกหยิกไอ้แก้มเลยนะตบใครคะพี่ต่อพี่ต่อเคลียร์ค่ะตบใครคะ
ทำไมตกเฟรม เอาแก้มนะแก้ม
ตบไอ้แก้ม
1 2 3ขอบานใหม่บาน
เอาบานเอาบานบานบานเอาพยาบาลบาน
3 2 1ขออีกหนึ่งรูป
อ่ะขออีกหนึ่งลูกเอาไหนครับพี่ต่อเอาไหน
แล้วแต่ท่า
แล้วแต่เอาที่สบายใจเพื่อนๆอยากทำอะไรก็ทำหัวใจดวงน้อยหัวใจดวงน้อยก็มา
เรามีน้องใหม่เข้ามาในรูปด้วย
มามามาน้องใหม่น้องใหม่
มีน้องใหม่ด้วยเสียสีเขียว
เสื้อสีเขียวน้องใหม่ใครวะ
เข้ามาในรูป
ไม่รู้
อะไรอีกอะไรอีกเอา
หัวใจดวงน้อยของคู่ข้างๆคู่ข้างๆ ไม่รู้เก๊กรอแล้วเก๊กรอแล้ว เอาเลยค่ะพี่ต่อลั่นเลย เอาเลยค่ะพี่เอาที่สบายใจ
1 2 3เอาเราเป็นหลักเนาะ
พี่ต่อถ่ายมามีรูปไอ้แก้ม